โอเคเอาล่ะครับหลังจากที่เราได้แร่มาพอสมควรแล้ว แล้วก็ได้ชุด เกราะเหล็กเต็มชุดแล้ว กับอาวุธเหล็กด้วย ต่อไปแล้วก็คือการใช้โล่ยังไงนะ ต้องใช้ level armor 11 เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องไปฟาร์มเวลสักหน่อย แต่ว่าเราจะไปฟาร์มกับตัวอะไรดีล่ะ หมี ชอ <laughs> ถึงจะไม่ได้ทำ damage ก็เถอะแต่มันก็เท่ดีนะ เฮ้ย ไม่ดีละ อ๋อ เฮ้ย นี่มัน หมีจระเข้ปากจระเข้ โอเค พุ่งในน้ำไม่ได้ ใช้ skill ไม่ได้ เอ้า โอเค ถึงแม้จะใส่ชุดเหล็กแล้วก็ตาม แต่ก็สู้จระเข้ไม่ได้ กลายเป็นว่าหมีสู้ง่ายกว่าจระเข้ซะงั้น อือฮึ อะไร ดาบใกล้พังแล้ว ดาบพังง่ายจังเลย น่าเสียดายฮะ ผมต้องทำแบบนี้ ดาบเพิ่มสัก 2-3 เล่ม โอเค อาหารมา เอาปลาไปย่าง นี่ไง เฮ้ย อันนี้คือจระเข้โดนสะท้อนตายครับ เพราะว่าเราอัพ เลเวล armor ถึงเลเวล 10 จะไม่ได้ skill สะท้อนมา แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้เราเก่งกว่ามันอยู่ดีฮะ มันตีแรงเกินไป เอาละ ถ้าผมอยากได้โล่เนี่ย ผมต้องไปเลเวล 11 ก่อน อีก 3 เลเวลเท่านั้นนะ มา เลเวล โอ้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  โอเค โอเค ค่อยมาเอาจระเข้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานกด้วย ห้า เหมือนว่าผมจะสู้ได้อยู่นะ เพราะมันไม่ได้ตีแรงขนาดนั้น และด้วยพลังของดาบ เรียบร้อย เลเวล 11 แล้ว เท่านี้ ผม ใช้โล่ได้ละ เดี๋ยวอัพเวล ตึ้ง ปัญหาคือ เรามีออกอยู่หน้าบ้านนะฮะ คงจะไม่เป็นไรหรอก มั้ง โอเค เอาละ เอาละแย่ละ โอ้ ทำไมมันขึ้นไปอยู่สูงจัง นี่ผมถือโล่กับดาบอยู่นะ ถ้าอย่างนี้น่าจะ โอเค น่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับเนี่ย นี่ใส่กอดเหล็กเต็มตัวนะ ยังโดน one shot อีกเหรอ เฮ้ย แมลง ได้ยาพิษมาด้วยเหรอเนี่ย งั้น เก็บไปก่อนดีกว่าเนาะ ใช้ตอนนี้ไม่ work เท่าไหร่หรอก ไปไหนแล้วเนี่ย โอเค ผมว่าควรจะล่อมันไปไกลๆก่อน คือผมสู้มันไม่ได้หรอกตอนเนี้ย แล้วก็ จระเข้โอเค ถ้ามีธนูแล้วก็นะ ขอลองใช้โล่หน่อยสิ จระเข้กัดไม่เข้าแล้ว โอเค ต้อง กันดีๆ ถ้าอย่างนี้ก็ ชึบแล้วก็กัน กันปุ๊บ เยี่ยม ดาบพังแล้วก็โล่กดไม่ทันเมื่อกี้ก็เลยโดนเต็มๆเลย ว่าเดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ผมว่าอาจจะต้องทำดาบธรรมดามาใช้บ้างนะครับ คือดาบน้ำมันก็ดีจริงๆนั่นแหละนะ แต่ว่ามันพังง่ายเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองใช้หอกบ้างดีกว่า โอเค เอา ใช้หอกไม่ได้ เมลีไม่พอ เลเวลไม่พอ เราต้องใช้เลเวล13เอ๊ะ แล้วอย่าบอกนะว่า ดาบเหล็กธรรมดาแล้วก็ใช้ไม่ได้ เพราะมันใช้เลเวล14 โอเค คงต้องใช้อันนี้ไปก่อนสินะ ถึงแม้มันจะพังง่ายก็เถอะ แต่ว่ามันมี skill ให้กดนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่ละมั้ง จริงผมว่ามันดีอยู่นะ ถ้าไม่นับว่าเรื่องมันพังง่ายอ่ะ การมี skill ไว้กดหนีอ่ะถือว่าดีเลย แต่แบบนี้มันค่อนข้างเปลืองเหล็กนะครับ โอเค ว่า มาเก็บเลเวลกันใน part นี้ โอ้ ไอ้ยา ผมน่ายังไม่เซียนเท่าไหร่ในการใช้โล่นะ ขอคืนหน่อยจ้า ขอคืนแล้วจระเข้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยดาบหายไปไหนเนี่ย ดาบ อ๋อ ดาบอยู่นี่ โอเค มาสิ เอ้ย อย่าเพิ่งนะ กด skill ไม่ไปด้วย โอเค โอ้ ครับ โอ้ ขวดเลือด แล้วของไปไหนแล้วเนี่ย แย่ละแย่ละ ผมต้องรีบไปเก็บของนะ ไม่งั้นของมันจะหายจริงๆ ชุดเหล็กทั้งชุด ที่เพิ่งได้มา อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค โอ้ แค่ชุดเหล็กมันยังไม่พอจริงๆนะครับเนี่ย นี่ จริงดาบมันพังง่ายเพราะว่าใช้ skill หรือเปล่านะ ถ้าไม่ใช้มันอาจจะ <laughs> ดูสะท้อนตายอะ โล่มันดีนะครับ แต่ว่ามันบังจอฮะ ตอนถือแบบมือเปล่านะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เราถือดาบด้วย อยู่แล้วตอนสู้ แต่ปกติมันบังจอจริงๆฮะ โอเค อย่างน้อยๆตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีจระเข้อยู่แถวบ้านผมแล้ว ท่านี้ผมก็ได้เก็บข้าวที่ปลูกไว้ตรงนี้สักทีนะ ถึงผมจะไม่ได้ปลูกก็เถอะ แต่ผมก็อยากจะเก็บมานานละ แต่ว่าจระเข้มันเฝ้าอยู่ก็เลยเก็บไม่ได้สักที เฮ้ย เข้ามาข้างในเลยเหรอ อันนี้เลเวล5แล้ว ต้องการเลเวล อีกเยอะเลยนะ จะลำบากน่าดูเลยกว่าจะอัพเลเวลถึงที่ผมต้องการนะ คืออยากได้ melee เลเวล13 14 แล้วก็ mining เลเวล12 ด้วยนะ โอเค พร้อมแล้ว ลิงไอ้ งู โอ้โห หมู โอเคโอเค กินก่อน จริงต้องที่ตีเบามากเลยนะเนี่ย ช่วง อุ้ยอุ้ยไม่ดีไม่ดี เฮ้ย จระเข้ตรงนี้อีกแล้วสินะ ชื่อ ฮ่า โอ้ ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าใกล้จะพังแล้วฮะ งั้นเดี๋ยวผมว่า ยังไม่ใช้มันตีแล้วกันนะ ทำมีดแล้วกัน เอามาสัก2เล่ม ใช้เหล็กน้อยกว่าเยอะ ก็อันเนี้ยเอาไว้ใช้เป็น skill หนีอย่างเดียว เอาไว้บินหนี โอเค แต่ว่าดาบอันนี้มันโล่มันบังไงฮะ อ้าว แต่อันที่จริงผมไม่ต้องใช้โล่ก็ได้วะ คือถ้าไม่ติดว่ามันขึ้นมาบังหน้าจอแล้วก็นะ นี่ เอาละหมี เอ้า เอ๋ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอของคืนอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเพราะว่านี่เป็นหมีตัวใหญ่ก็เลยสู้ยากกว่าเดิม ขอของคืนก่อน เดี๋ยวของหาย เอ้ยโดนสะท้อนตายกัน โอเค อันนี้ได้เบอร์รี่มาด้วยได้จากหมีเมื่อกี้ หมีดอกเบอร์รี่ เหล็กจะหมดจริงๆนะเนี่ย คือการเอามาทำเป็นอาวุธนี่มันค่อนข้างเปลืองเลยนะเพราะมันพังง่ายมาก ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดาบมันพังเร็วขนาดนี้ งั้นเอาพวกนี้มาใช้ด้วยแล้วกันเนาะ จะได้ใช้ให้พังไปเลย โอ้ เหมือนว่าถ้าถือดาบแล้วก็โล่ก็จะหายไปสินะ โอเค ดังนั้นก็ มีแค่มีดสินะที่ไม่น่าใช้ โอเค ไม่มีตัวอะไรเป็นมิตรทั้งนั้น แม้แต่ iron golem ก็ ผมไปตีโดน iron golem หรือเปล่า โอเค อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนว่า iron golem จะโกรธที่ผมฆ่าหมูนะฮะ ถ้างั้นฉันกับแกคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว เอ้ย ตีทะลุโล่เลยเหรอ โอเค ตายคู่กัน แต่รู้สึกว่ามัน ไม่ได้ดีเท่าที่คิดฮะ โอเค หมี นี่จะเป็นหมีตัวที่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ ผมสู้ได้สบายอ่ะ นี่ไง หมีพวกหมีแขนสั้น เกิดใหม่เรื่อยๆเลยนะ หมี จะตายสิ แล้วเมื่อไหร่เลเวลจะถึงพอที่จะอัพได้นะเนี่ย อะไรเนี่ย โอเค ดาบพังแล้วเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไม่ใช้โล่ดีกว่า ก็มีดไปไล่ฟัน อ๋อนั่นมันหมีตัวใหญ่ หมีใหญ่ ไม่สู้ครับ เพราะว่ามันตีแรงเกินไป โอ้ยาเลือด จะพยายามไล่เก็บเลือดจากพวกหมูก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ โอเค ข้างล่างนั้นดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ย มันไม่มีตัวอะไรเป็นมิตรเลย แม้แต่บัวก็ยัง วิ่งไล่ขวิด จริงผมมีชุดเหล็กเนี่ยผมคิดว่าผมจะสู้ได้ทุกตัวแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น เป็นไปได้ก็อยากได้ เย้ จะว่าไปแล้วผมยังไม่ได้เอาพวกต้นพวกนี้ไปปลูกแถวบ้านแล้ว ไปปลูกใกล้ๆบ้านดีกว่า อือฮึ เรามีเชอรี่ เรามีต้นพริกอยู่ข้างๆ แล้วก็มีฟาร์มตรงนี้เล็กๆ ค่อนข้างดูดีอ่ะ เอาล่ะ ผมว่าผมต้องทำดาบหนามไว้จริงๆ ก็มีอันนี้ด้วย อันนี้คราฟได้นะ ไหนๆโล่ผมก็ใกล้จะพังแล้วไหนลอง คราฟเป็นแบบอันอื่นดูสิ แต่ว่าผมไม่มีไม้ดีกว่า โอเค ใส่โล่ครับ ตัดไม้ดีกว่า ต้นที่ปลูกไว้โตแล้ว ตัดเลย เอ๊ะ ทำไม่ได้ ต้องใช้ ไม้ที่เป็นไม้โอ๊กเท่านั้นน่ะ ไม้อย่างอื่นทำไม่ได้ โอเคได้เลย งั้นเดี๋ยว ผมต้องออกเดินทางตามหาไม้โอ๊กซะละ ที่จะได้ลองดูว่าโล่แบบนั้นมันดีกว่าแบบโล่ปกติหรือเปล่านะนี่ ไปหาไบโอม ธรรมดา What? จู่ครอบครัวจระเข้มาจากไหนเนี่ย เอาจริงผมควรจะเอาดาบหนามมา ใช้ดาบหนามในการเดินทางอะ เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะเนี่ย ใช้ดาบหนามบินไปเลย เฮ้ย ลืมไม่ได้ใส่โล่ โอเค ไม้กับเหล็ก ทำดาบหนาม นี้เราทำได้หมดเลย ใช้เหล็กหมดเลย เพราะเราทำอุปกรณ์ไว้แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเหล็กทำอุปกรณ์ เอาไปสัก2ก็พอละ ก็เดี๋ยวขอ ขวานไปอีกสักอันเนาะ โอเค ผมเริ่มจะรำคาญเสียงเดินของจระเข้แล้วเลย โอ้โห เกือบตาย โอเค ขอนอนสักหน่อยแล้วกันเนาะ นี่การนอนทำให้เลือดเต็มนะครับ ไม่รู้ทำไมแต่ว่าเลือดเต็มแล้วตอนนี้พร้อมออกเดินทาง ก็เอาอาหารไปด้วย ประมาณนี้แล้วกันนะ